เต๋อเฟยขอรับ บทที่51เจียงไทเฮาถอนหายใจยาว กวาดพระเนตรมองดวงตาแต่ละคู่ที่เต็มไปด้วยความคั่งแค้น ทรงรู้สึกนับถือเซิ่นฮุ่ยหรูยิ่งนัก สตรีคนเดียวแต่กลับมีเล่ห์เหลี่ยมโหดเหี้ยม ร้ายกาจจนถึงขั้นนี้ สร้างความแค้นล้ำลึก ดุจดั่งทะเลโลหิตได้ ก็นับว่ามีความสามารถเช่นกัน คนพรรค์นี้สมควรสังหารไปเสียให้สิ้นเรื่องสิ้นราว แต่ฮ่องเต้ทรงคาดการเอาไว้ล่วงหน้าแล้วกำชับให้พระองค์ยอมรับคำขอของเหล่าสนมชายา พระองค์จึงไม่อาจไม่ทำตาม พวกเจ้าลุกขึ้นเถอะ ข้าจะทูลขอเสนอให้ฝ่าบาทไว้ชีวิตเหลียงเฟย ไทเฮาทรงโบกพระหัตถ์ตรัสด้วยความจนพระทัย สนมชายาทั้งหลายซาบซึ้งจนน้ำตาไหล จากนั้นก็โขกศีรษะติดๆกัน3 ครั้ง ภาพที่พวกนางร่วมแรงร่วมใจกันเช่นนี้เห็นได้ยากจริงๆ ลุกขึ้นเถอะพรุ่งนี้ไม่ต้องมาคารวะข้าแล้ว ข้าได้มอบงานกิจในวังให้เต๋อเฟยมีอำนาจจัดการเต็มที่ หากพวกเจ้ามีเรื่องอันใดก็ไปหานางก็แล้วกัน ครั้นไทเฮาตรัสจบก็ทอดพระเนตรไปทางเมิ่งซางอุ๋ยก่อนจะตรัสด้วยพระสุรเสียงระมัดระวัง นี่คือตราพญาหงส์เจ้ารับไปเสีย อย่าทำให้ข้าผิดหวังเด็ดขาด ขอพระทัยไทเฮาที่ทรงเชื่อมั่น หม่อมฉันจะพยายามให้เต็มที่เพคะ เมิ่งซางอุ๋ยคุกเข่าทั้งสองข้างลงกับพื้น รับตราพระยาหงส์ที่แม่นมจีนยื่นมาอย่างเคารพนอบน้อม ใบหน้าของสนมชายาทั้งหลายที่เพิ่งจะเผยรอยยิ้มกลับอึมครึมลงในพริบตา สีหน้าที่จำต้องทำเป็นเรียบเฉย แลดูแข็งกระด้างหาใดเปรียบ พวกนางนึกเสียใจจนลำไส้เขียวช้ำไปหมด เกลียดตัวเองยิ่งนัก ที่วันนั้นไม่ยืนกรานอยู่เป็นเพื่อนไทเฮาที่วังฉือหนิง เต๋อเฟยสมกับเป็นเต๋อเฟยจริงๆ เจ้าเล่ห์เป็นที่สุด ถึงกับหลอกล่อจนไทเฮามอบตราพญาหงส์ให้ หากรู้แต่แรกว่าใช้ใจกตัญญูทำให้ไทเฮาทรงซาบซึ้งพระทัยได้ ต่อให้ต้องเผชิญความเสี่ยงที่จะต้องออกบวช พวกนางก็จะลองแย่งชิงดูสักตั้ง เอาละออกไปให้หมด ข้าเหนื่อยแล้วเจียงไทเฮาทรงไม่ชอบจิตริษยาที่แผ่กระจายออกมาจากร่างของเหล่าสนมชายา จึงทรงโบกพระหัตถ์ก่อนที่จะลุกออกจากพระที่นั่ง ก็ทรงตบบ่าเมิ่งซางอุ๋ยพร้อมกับตัดด้วยพระสุรเสียงอ่อนโยน เด็กดี หากมีปัญหาก็มาหาข้าที่วังฉือหนิง ยังมีวาจาประโยคนั้น บุปผาย่อมมีวันโรยรา คนเราย่อมมีคราโชคร้าย ต่อไปหากมีเหตุการณ์ใดผันเปลี่ยน ก็ให้เขียนจดหมายมาหาข้าได้ทุกเมื่อ ข้าจะส่งคนมารับเจ้า ขอบพระทัยเพคะไทเฮา เมิ่งซังหวีย่อเข่าทำความเคารพ ก้มศีรษะปิดบังขอบตาที่แดงเรื่อ เข้าวังมา3 ปี นางไม่เคยสบายใจ ดังเช่นในยามนี้มาก่อน เมื่อมีคำรับรองจากไทเฮา นางยังจะกลัวอันใดอีก สูญสิ้นความโปรดปรานหรือ ไม่มีอำนาจและตำแหน่งหรือ อย่างมากก็แค่หนีไป โดยไม่ต้องสนใจสิ่งใด เจียงไทเฮารู้สึกได้ถึงอารมณ์ที่แผ่ล้นออกมาจากจิตใจของนาง จึงแย้มพระสวนน้อยๆ จากนั้นก็พาหลี่ซูจิ้งไปยังห้องพระ นางกำนันที่เหลือได้รับบัญชาจากฮ่องเต้แต่แรกแล้ว จึงรีบช่วยเต๋อเฟยจัดเก็บสัมภาระอย่างรวดเร็ว ย้ายกลับไปวังปี้เซียว ตำหนักกลางของวังปี้เซียว จุดเตาใต้ดินไว้แล้ว เพื่อต้อนรับการกลับมาของผู้เป็นเจ้าของ ไม่ได้เห็นหลายวัน ในตำหนักมีไม้กระถางเพิ่มขึ้นมากมาย ทั้งหมดล้วนเป็นชนิดพันธุ์ที่หายากล้ำค่า ไม้กระถางพวกนี้มาจากไหนกัน เมิ่งซังหวีประคองดอกเหยาหวง กระถางหนึ่งขึ้นชื่นชม อย่างรักใคร่ทนุถนอม ทูลเต๋อเฟย ไม้กระถางเหล่านี้ ฝ่าบาททรงให้คนส่งมาพะยะค่ะ ขันทีผู้หนึ่งกวีกระวาดเดินเข้ามาตอบ ส่งมาให้ทั้งดอกไม้ทั้งสุนัข สถานการณ์เช่นนี้ดูอย่างไรก็เหมือนการตามเกี้ยวพาราสี ในใจเมิ่งซังหวีสั่นไหวเล็กน้อย จากนั้นก็รีบขับไล่ความคิดเหลวไหลออกไปจากหัวทันที หากจะรักก็คงตกหลุมรักไปตั้งนานแล้ว ยายต้องรอจนกระทั่ง3 ปีให้หลัง คงจะแค่เอาใจนิดๆหน่อยๆ เพราะเห็นแก่คุณงามความดีของท่านพ่อเพียงเท่านั้น พอคิดถึงตรงนี้ นางก็ส่ายศีรษะพลางยิ้มเหยาะ วางไม้กระถางลง แล้วอุ้มเอ้อเป่าที่อยู่ข้างเท้า เดินไปรอบๆในตำหนัก เอ้อเป่า ที่นี่คือบ้านใหม่ของเจ้า เห็นถาดทองแดงที่มีเม็ดทรายใส่อยู่เต็มไปหมดนี้หรือไม่ นี่คือสุขาของเจ้า ส่วนชามเล็กๆใบนี้เอาไว้สำหรับดื่มน้ำ ใบนี้เอาไว้กินข้าว ตะกร้าใบนี้เอาไว้นอน นางอธิบาย พลางสังเกตการแสดงออกของเอ้อเป่า ดวงตาของเอ้อเป่าแวววาวฉ่ำน้ำ ฉายแววโง่งม ถึงแม้จะดูน่ารัก แต่กลับขาดความฉลาดแสนรู้ไปหลายส่วน ไม่ฉลาดเฉลียวเหมือนกับอาเป่าเลยแม้แต่น้อย คิ้วงามของนางจึงอดขมวดขึ้นน้อยๆไม่ได้ เผยสีหน้าเศร้าสร้อยออกมา เต๋อเฟย ไม่ใช่ว่าสุนัขทุกตัวจะฉลาดแสนรู้เหมือนกับอาเป่านะเพคะ ทว่าดีร้ายอย่างไร เอ้อเป่าก็เป็นน้องชายของอาเป่า ฝึกฝนให้มากๆก็ดีเองเพคะ ปี้สุยเห็นผู้เป็นนายมีสีหน้าผิดปกติ จึงรีบเอ่ยปากปลอบโยน ข้ารู้ สุนัขทุกตัวล้วนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแตกต่างกันไป เอ้อเป่าก็มีส่วนที่น่ารักของเอ้อเป่า ถ้าหากข้าเอาอาเป่ามาเปรียบเทียบกับมันคงไม่ยุติธรรมสำหรับมันนัก ในเมื่อตัดสินใจจะเลี้ยง ข้าก็จะทุ่มเทความอดทนทั้งหมดของข้าออกมา เมิ่งซางหวีพูดจบก็ประทับจุมพิตลงบนหน้าผากของเอ้อเป่า เอ้อเป่ารับรู้ได้ถึงความรักใคร่ห่วงใยของผู้เป็นนาย จึงส่งเสียงออดอ้อนหญิงหญิงหยอกล้อจนเมิ่งซางหวีหัวเราะเบาๆไม่หยุด บรรยากาศหดหู่ถูกกวาดหายวับไปจนหมดสิ้น ยามนี้แม่นมเฝิงก็ถือกล่องไม้เล็กๆใบหนึ่งเดินเข้ามาด้วยสีหน้าเปี่ยมล้นไปด้วยความยินดีปรีดา เต๋อเฟย นี่คือป้ายห้อยคอที่กองผลิตแห่งสำนักราชวังให้คนนำมาส่ง ทรงสวมให้เอ้อเป่าสิเพคะ เมื่อเปิดกล่องออกก็เห็นป้ายไม้มะเกลือที่ใหญ่ขนาดเท่ากับหยกประดับฉลุเป็นลวดลายเมฆมงคลนอนแผ่อยู่บนผ้ากำมะหยี่สีดำอักษรเนื้อทองขนาดใหญ่คำว่าเอ้อเป่าวังปี้เซียวโดดเด่นที่สะดุดตายิ่งกว่าก็คือตราลักษณ์จักรสีทองที่มุมล่างสุดของแผ่นป้ายไฉนถึงเร็วขนาดนี้เมิ่งซางอุ๋ยหยิบป้ายขึ้นมาใช้นิ้วลูบไล้รอยเว้าลึกของตราลักษณ์จักรทองคำพลางเลิกคิ้วถามฉางสี่กงกงกำชับให้ช่างฝีมือเร่งทำทั้งวันทั้งคืนเพคะแม่นมเฟิงยิ้มจนตาหยีเต๋อเฟยเพิ่งจะได้รับมอบตราพญาหงส์ทุกผู้ทุกนามภายในวังผู้ใดบ้างไม่ต้องไว้หน้าวังปี้เซียวสามส่วน อินชุยเอาชุดที่เมื่อก่อนอาเป่าเคยใส่ออกมาข้าจะสวมให้เอ้อเป่าแล้วค่อยผูกป้ายห้อยคอให้ดีๆอีกประเดี๋ยวก็พามันออกไปเดินเล่นได้แล้วเมิ่งซางอุ๋ยใช้เชือกหนังวัวเส้นเล็กๆเส้นหนึ่งวัดความยาวบนคอของเอ้อเป่าแล้วร้อยแผ่นป้ายเอาไว้ปี้สุยก้มหน้าลงสังเกตดูแผ่นป้ายอย่างละเอียดถอนหายใจพลางกล่าวด้วยสีหน้าอิจฉา ป้ายห้อยคอนี้ล้ำค่ามากจริงๆต่อให้ไม่มีลายพระหัตถ์ลำพังแค่ตราลักษณ์จักรทองคำขนาดเท่าเล็บมือก็เพียงพอให้เอ้อเป่าเดินอวดเบ่งได้ทั่วทั้งวังถ้าหากอาเป่ามีป้ายห้อยคอแบบนี้เหมือนกันคงไม่ถึงขั้นวาจาที่เอ่ยยังไม่จบของนางเลือนหายไปท่ามกลางเสียงกระแอมไอของแม่นมเฝิงใบหน้ายิ้มแย้มของเมิ่งซางหวีฝาดเฝื่อนเล็กน้อยเอ่ยเสียดสีเย้ยหยัน ตัวปลอมต่อให้เหมือนจริงแค่ไหนก็แทนที่ตัวจริงไม่ได้อีกนิดเดียวฮ่องเต้ตัวจริงก็ปรากฏตัวออกมาแล้วอาเป่าโชคไม่ดีอยู่ไม่ถึงวันนั้นปี้สุยและแม่นมเฝิงก้มหน้าไม่พูดไม่จาอินช่วยนำชุดนวมบุฝ้ายชุดหนึ่งออกมานายบ่าวร่วมแรงร่วมใจกันเปลี่ยนชุดให้เอ้อเป่ายามนี้เองก็มีขันทีผู้หนึ่งมาขอเข้าเฝ้าอยู่นอกตำหนัก เข้ามาสืบข่าวได้ความบ้างหรือไม่เมิ่งซางอุ๋ยกวักมือเรียกให้เขาเข้ามาเอ่ยถามเสียงต่ำ ทูลเต๋อเฟยในราชสำนักมีหลายสิบคนที่กล่าวโทษท่านกัวกงทั้งหมดล้วนถูกฝ่าบาททรงปรามไปหมดแล้วพะยะค่ะที่แท้การสังหารเฉลยศึกเดิมทีก็เป็นพระประสงค์ของฝ่าบาทไม่เกี่ยวกับท่านกัวกงส่วนคุณชายใหญ่ก็มิได้ก่อเรื่องวุ่นวายในราชสำนักเช่นกันพะยะค่ะขันทีโค้งกายรายงานข้อมูลทีละเรื่อง ดีมาก ไปรับรางวัลได้ เมิ่งซางอุ๋ยไล่ขันทีออกไป ก่อนจะใคร่ครวญลึกซึ้ง การสังหารเชลยศึก เป็นพระประสงค์ของฮ่องเต้อย่างนั้นหรือ ถ้าหากทรงมุ่งร้ายต่อสกุลเมิ่ง ฮ่องเต้ก็ทรงสามารถอาศัยการกล่าวโทษครั้งนี้ บีบให้ท่านพ่อมอบอำนาจทางการทหาร และทำให้สกุลเมิ่งถูกก่นด่าสาปแช่งไปชั่วนิจนิรันดร์ได้ ท่านพ่อได้รับเพียงแค่คำสั่งปากเปล่าเท่านั้น ไม่มีพยานวัตถุ ไม่มีพยานบุคคล หากเป็นเช่นนั้น ก็ได้แต่ต้องก้ำกลืนฝืนทน ถูกขับไล่ออกจากราชสำนัก ด้วยวิธีที่น่าอัปยศอดสูเป็นที่สุด ทว่าบุรุษผู้นั้นมิได้ทำเช่นนั้น แต่กลับแบกความรับผิดชอบไว้เพียงผู้เดียว คราวนี้พระองค์ทรงคิดจะทำอะไรกันแน่ อีกอย่างเหตุใดเมื่อวานต้องยกเรื่องนี้มาหยั่งเชิงนางด้วย ฮ่องเต้ทรงมองอะไรออกอย่างนั้นหรือ ขมับของเมิ่งซางอุ๋ยปวดแป๊บ รู้สึกว่าไม่ว่าตนจะทำอย่างไร ก็เดาความคิดและจิตใจของฮ่องเต้ไม่ออก ช่างเถิด อย่างไรเสีย ท่านพ่อก็จะมอบอำนาจทางการทหาร และยื่นหนังสือลาออกจากราชการอยู่แล้ว ต่อไปก็ไม่ต้องกลัวเล่ห์กลของบุรุษผู้นั้นอีก ส่วนนางแค่ทำเหมือนสถานการณ์ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพื่อรับมือกับความเปลี่ยนแปลงทั้งหลายก็พอ เมิ่งซางอุ๋ยรู้สึกได้ถึงอันตรายที่แอบแฝงอยู่เบื้องหลังเรื่องราวครั้งนี้ นางกำหมัด จิตใจหวาดระแวงกู่เส้าเจ๋อที่เพิ่งจะลดเลือนลงไปไม่น้อย กลับเพิ่มพูนขึ้นมาอีกครั้ง ณ วังเฉียนชิง กู่เส้าเจ๋อยังคงจัดการกับหนังสือกราบทูลที่กองเป็นภูเขา ฉางสี่ตัวปลอมที่ยืนเฝ้าอยู่หน้าประตูตำหนัก มองเห็นขันทีผู้หนึ่งกำลังประคองถาดพลางเดินเข้ามาช้าๆ เขาจึงรีบยื่นมือเข้าไปขวางไว้ จะทำอะไร เรียนฉางสี่กงกง ฝ่าบาททรงหายจากอาการประชวรแล้ว สามารถเลือกป้ายหัวเขียวได้แล้วขอรับ ขันทีผู้นั้นตอบเสียงเบา ฮ่องเต้ทรงมิได้รับสั่งเลือกป้ายหัวเขียวมาเป็นเวลานาน เขาเองก็ไม่กล้ายกเข้ามาโดยพลการ แต่เมื่อได้บำเหน็จรางวัลอย่างงามจากสนมชายาหลายคน ก็คิดว่าอย่างไรเสีย คงไม่มีอันตรายถึงชีวิต ยกมาดูสักรอบเสียหน่อยจะดีกว่า ป้ายหัวเขียวหรือ ขันทีจากสำนักกองกิจ ฉางสี่ตัวปลอมมีปฏิกิริยาตอบสนองทันที โบกมือให้ขันทีผู้นั้นเข้าไป ร่างกายของเต๋อเฟยดีขึ้นมาก คงจะสามารถถวายงานได้แล้ว หากรอต่อไป เกรงว่ารอยคล้ำใต้พระเนตรของฮ่องเต้ คงจะไม่มีวันเลือนหายไปตลอดชีวิต กระหม่อมถวายบังคมฝ่าบาทพะยะค่ะ ขันทีผู้นั้นเดินเข้าไปภายในตำหนักแล้วคุกเข่าลง มีเรื่องอันใด กู่เส้าเจ๋อเอ่ยถาม โดยไม่แม้แต่จะเงยหน้าด้วยซ้ำ กราบทูลฝ่าบาท กระหม่อมนำป้ายหัวเขียวมาถวายพะยะค่ะ เชิญฝ่าบาททรงเลือก ขันทีขยับเข้าไปสองสามก้าว ประคองถาดไปตรงหน้าพระพักตร์ฮ่องเต้ ป้ายหัวเขียว กู่เซ่าเจ๋อช้อนสายตามองไปยังถาด เมื่อเห็นป้ายชื่อของเมิ่งซางอีอยู่ปะปนกับสนมชายาทั้งหลาย เหมือนเป็นสินค้าให้คนเลือกสอย ทันใดนั้นก็พลันรู้สึกหงุดหงิดอย่างประหลาด เมิ่งซางอีของเขาต่ำต้อยถึงขั้นให้คนมาเลือกหยิบจับเอาตามใจชอบเสียที่ไหนกัน พอคิดได้ว่าตัวปลอมผู้นั้นก็เคยหยิบป้ายชื่อของนาง เกิดจิตใจสกรปรกโสมมต่อนาง ดวงตาดำสนิทของกู่เซ่าเจ๋อก็แปรเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำในทันใด ฉางซี ลากบ่าวผู้นี้ออกไปโบย50ไม้ เขาวางพู่กันลง เสียงตะโกนสั่งแฝงไว้ด้วยความดุดันเต็มเปี่ยม ฉางสี่ตัวปลอมตื่นตระหนก รีบเรียกให้องครักษ์สองนาย ลากขันทีที่ตกใจจนตะลึงงันออกไป ทำให้ถาดร่วงหล่น หมวกเขียวกระจัดกระจายเต็มพื้น เอาป้ายพวกนี้ไปเผาให้หมด ต่อไปไม่อนุญาตให้เอามาให้เราเห็นอีก เขาเบนศีรษะหนีด้วยความรังเกียจ รอจนกระทั่งป้ายชื่อถูกเก็บกวาดเรียบร้อยแล้ว ถึงค่อยลดไอดุดันลงเล็กน้อย กล่าวเสียงต่ำลึก เต๋อเฟยย้ายกลับไปหรือยัง ทูลฝ่าบาทย้ายกลับไปแล้วพะยะค่ะ ฉางสี่รีบโค้งกายตอบ ออกไปได้แล้ว สีหน้าทะมึนของกู่เซ่าเจ๋ออ่อนโยนลง เขายกพู่กันขึ้นมาตรวจสอบแก้ไขหนังสือกราบทูลต่อไป เพียงแต่ความเร็วเพิ่มขึ้นกว่าก่อนหน้านี้มาก มุมปากที่เม้มเป็นเส้นตรงก็ยกขึ้นเล็กน้อย ฉางสี่ตัวปลอมลอบสังเกตสีพระพักตร์ของฮ่องเต้อย่างเงียบๆ ในใจพร่ำบ่นว่า จิตใจผู้เป็นเจ้าแผ่นดินช่างยากจะหยั่งถึง พร้อมกับถอยหลังออกไป สนมชายาที่ซื้อตัวขันทีสำนักกองกิจไม่ได้มีแค่เพียงผู้เดียว การยกถาดไปยังวังเฉียนชิงของขันทีผู้นั้นจึงถูกจับตามองจากผู้คนมากมาย สนมชายาทั้งหลายไม่มีผู้ใดไม่ภาวนาขอให้นกยูงบนฉากกั้นของตนถูกเลือกยิง สิ่งที่พวกนางต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คือความโปรดปรานจากฮ่องเต้ เมื่อได้รับความโปรดปรานพวกนางถึงจะปีนออกมาจากบ่อพิษที่เซินหุยหรูขุดเอาไว้ได้ หากครอบครองฮ่องเต้เอาไว้ได้ก็ย่อมมีอำนาจยศถาบรรดาศักดิ์แม้กระทั่งบุตรในวังนี้ก็สามารถหาสตรีที่สามารถให้กำเนิดบุตรแทนตนได้อย่างง่ายดายแต่ไม่นานฝันหวานของพวกนางก็แตกสลาย ฮ่องเต้ไม่เพียงแต่รับสั่งให้โบยขันทีผู้นั้นจนเกือบตาย ซ้ำยังเผาป้ายชื่อจนหมดสิ้น ฮ่องเต้ทรงคิดจะทำอะไรกันแน่ จะไม่เสด็จเยือนตำหนักในอีกอย่างนั้นหรือ สนมชายาจำนวนมากคิดอย่างตื่นตกใจ มีบางคนถึงขั้นเกิดความคิดที่จะไปทูลขอให้ไทเฮาทรงช่วยจัดการด้วยซ้ำไป หลังจากได้ยินข่าวเมิ่งซางอี๋ก็กอดเอ้อเป่าหัวเราะกิ้งไปบนตั่งนุ่มคนอื่นๆไม่รู้แต่คิดว่านางไม่รู้อย่างนั้นหรือนั่นใช่ป้ายหัวเขียวหนึ่งถาดที่ไหนกันเล่าเห็นชัดๆว่าเป็นหมวกเขียวเต็มถาดปกติฮ่องเต้ทรงยุ่งอยู่กับงานพระราชกิจจึงมิได้คิดมากพอตอนนี้ได้เห็นป้ายหัวเขียวก็มิใช่เท่ากับเอ่ยเตือนพระองค์ถึงความจริงที่ว่าถูกเมฆเขียวกดทับศีรษะหรอกหรือพระองค์ไม่ทรงคุ้มข้างสิแปลก บุรุษผู้น่าสงสารเมิ่งซางอุ๋ยยกริมฝีปากยิ้มบีบเท้านุ่มนิ่มของเอ้อเป่าเล่นพลางเอ่ยด้วยความสนุกขำขันดูท่าฝ่าบาทคงไม่มีพระทัยเรียกสนมชายาเข้าถวายงานอีกไปพักใหญ่ไปกันเถอะพาเอ้อเป่าไปเดินเล่นที่อุทยานหลวงกันแม่นมเฟิงรับคำจากนั้นจึงหาเสื้อคลุมขนจิ้งจอกเงินมาสวมให้ผู้เป็นนายแล้วมุ่งหน้าไปยังอุทยานหลวงคนกลุ่มใหญ่พากันร่ำสุราชมดอกเหมยพาเอ้อเป่าเดินเตร็ดเตร่ไปตามที่ต่างๆกระทั่งถึงเวลาอาหารถึงกับวังปี้เซียวป้ายหัวเขียวถูกเผาไปแล้วสนมชายาทั้งหลายจึงไม่มีแก่ใจจะมาแข่งขันประชันความงามทุกคนล้วนแอบลอบวางแผนอยู่ในวังจึงทำให้อุทยานหลวงแลดูสงบเงียบยิ่งนักพวกนางจึงสนุกสนานกว่าปกติหลายเท่าตัว ยามเมิ่งซางอีกลับมายังคงมีสีหน้าสนุกไม่เต็มอิ่มทว่าพอเห็นขันทีเฝ้ายามหน้าประตูมีสีหน้าเป็นกังวลมีฉางสี่ยืนอยู่ข้างกายในใจนางเกิดเสียงดังตึงขึ้นมาโดยพลัน ฉางสี่กงกงฝ่าบาทเสด็จหรือ นางเดินเข้าไปสอบถามในอ้อมแขนอุ้มเอ้อเป่าเอาไว้ กระหม่อมถวายบังคมเต๋อเฟยทูลเต๋อเฟยฝ่าบาทเสด็จมาได้ครึ่งชั่วยามแล้วพะยะค่ะตอนนี้ทรงรอพระองค์อยู่ในห้องหนังสือ ฉางสี่สะบัดแส้ปัดพร้อมกับทำความเคารพเอ่ยตอบอย่างพินอบพิเทา ห้องหนังสือห้องหนังสือไหนกันนางหันไปหาขันทีที่อยู่ข้างกายเขาขันทียกนิ้วเล็กๆชี้ไปยังมุมอับที่สุดของวังปี้เซียวเมิ่งซางอุ๋ยอยากใช้มือตบหน้าผากตัวเองเป็นที่สุดนางเพิ่งคิดได้ว่าต้องระมัดระวังฮ่องเต้ให้มากขึ้นแต่แค่ชั่วพริบตาก็เผยความลับออกไปอีกจนได้บุรุษผู้นี้จงใจมาปั่นหัวนางโดยเฉพาะกระมังนางกอดเอ้อเป่าในอ้อมแขนแน่นอย่างไม่รู้ตัววิ่งไปทางห้องหนังสืออย่างรีบร้อนคิดหาวิธีรับมืออย่างเร็วไวเมื่อครู่ฮ่องเต้ทรงเพิ่งถูกยั่วโมโหเพราะเรื่องป้ายหัวเขียวมาถ้าหากนางไม่ให้คำอธิบายที่น่าพอใจไม่แน่ว่าอาจจะทรงพานใส่นางก็เป็นได้ความผิดฐานหลอกลวงเบื้องสูงมิใช่เรื่องเล็กน้อยเลย เมื่อเดินมาถึงหน้าประตู นางก็พลันหยุดชะงัก ตั้งสติแล้วค่อยๆผลักบานประตูเข้าไป กู่เส้าเจ๋อกำลังยืนเอามือไพล่หลัง ชื่นชมภาพเขียนอักษรภาพหนึ่งบนผนัง ครั้นได้ยินเสียงก็หันหน้ากลับมา บนใบหน้าหล่อเหลา ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกใดๆทั้งสิ้น มีเพียงดวงตาคู่นั้นที่มืดดำกว่าแต่ก่อนอย่างเห็นได้ชัด เหมือนกับหุบเหวลึกที่มองไม่เห็นก้นบึ้งสองแห่ง เมิ่งซังหวีประหวั่นพรั่นพรึงขึ้นมาโดยฉับพลัน รีบก้มหน้าหลบสายตาคมกริบของเขา กระทั่งสบเข้ากับดวงตาใสแป๋วของเอ้อเป่าในอ้อมกอด หัวใจที่เครียดเกร็งจึงผ่อนคลายลงเล็กน้อย นางเตรียมจะย่อเข่าทำความเคารพ แต่คิดไม่ถึงว่ากู่เส้าเจ๋อกับชิงเอ่ยปากพูดก่อน โยนมันออกไป น้ำเสียงต่ำลึก วาจานี้เอ่ยขึ้นอย่างไม่มีต้นสายปลายเหตุ เมิ่งซางหวีผงะอึ้งไปครู่ใหญ่ ถึงค่อยมีปฏิกิริยาตอบสนอง รีบส่งเอ้อเป่าให้แม่นมเฝิงที่อยู่ข้างประตู กำชับให้นางพาเอ้อเป่าออกไปไกลๆหน่อย อย่าให้เข้ามารบกวน ฝ่าบาท หม่อมฉันผิดไปแล้วเพคะ พอปิดประตูลง นางก็คุกเข่าลงดังตุบ คุกเข่าแรงขนาดนั้น ไม่รู้จักเจ็บหรือไร หัวใจของกู่เส้าเจ๋อสั่นไหว เพราะเสียงคุกเข่าของนาง เขาสาวเท้าก้าวใหญ่เข้าไปดึงตัวนางขึ้นมา เอ่ยปากอย่างฉุนเฉียว เราไม่ได้ให้เจ้าคุกเข่า นั่งตอบซะ ขอบพระทัยเพคะฝ่าบาท เมื่อเห็นใบหน้าเขาแฝงด้วยความโกรธเกรี้ยว เมิ่งซางหวีก็ยิ่งประพฤติตัวอย่างระมัดระวัง ลอบครุ่นคิด เลือกคำพูดให้เหมาะสม ว่าควรจะแก้ตัวอย่างไร เจ้าบอกว่าไม่แตกฉานด้านศาสตร์ศิลป์มิใช่หรือ ไฉนถึงกลายเป็นอัจฉริยะภายในระยะเวลาไม่กี่วันไปได้เล่า เขานั่งลงตรงข้ามนาง ในมือถือภาพเขียนอักษรที่แสดงให้เห็นถึงความรู้อันมากล้นลึกซึ้ง พร้อมกับเลิกคิ้วถาม ลายมือชื่อและตราประทับที่มุมภาพเขียนอักษรนั้น เด่นชัดจนเมิ่งซางอีปวดศีรษะ กราบทูลฝ่าบาท ที่กล่าวกันว่าไม่แตกฉานด้านศาสตร์ศิลป์ล้วนเป็นคนภายนอกคาดเดากันเอาเอง ไม่เกี่ยวข้องอันใดกับหม่อมฉันนะเพคะ อกเก็บอักษรไว้ ยิ่งใหญ่ดุจขุนผา ท้องมีตำราแผ่รัศมีเจิดจรัส วิชาความรู้เป็นสิ่งที่ใช้เพิ่มพูนสติปัญญาให้คนพัฒนาตัวเอง มิใช่เครื่องมือที่เอาไว้ใช้โอ้อวด ที่หม่อมฉันไม่เคยแสดงให้เห็น ก็เพื่อมิให้ตัวเองแปดเปื้อนความหรูหรา แค่เปลือกนอก ไม่บ่อนทำลายความตั้งใจที่จะแสวงหาความรู้ ฮึ ปากเล็กๆของนางช่างร้ายกาจยิ่งนัก แค่พริบตาเดียวก็กลับดำเป็นขาวได้ กู่เศร้าเจ๋อลอบหัวเราะในใจ ทว่าสีหน้ากลับมืดทะมึนยิ่งกว่าเดิม เอ่ยถามเสียงต่ำลึก คนอื่นๆก็ช่างไปเถอะ แต่เราสอนเจ้าเขียนพู่กันอยู่หลายครั้งหลายครา เหตุใดกลับไม่เคยสารภาพกับเรา
เมิ่งซางอวี่ก้มศีรษะ กระพริบตาปริบๆ พลันหาวิธีรับมือขึ้นมาได้ในทันใด นางใช้ฟันขาวราวหิมะกัดริมฝีปาก บังคับให้พวงแก้มร้อนผ่าว ก่อนจะกล่าวด้วยท่าทางคล้ายกับเขินอายถึงขีดสุด กราบทูลฝ่าบาท หม่อมฉันมิได้ตั้งใจปิดบัง หม่อมฉันแค่อยากอยู่ใกล้ฝ่าบาทเพคะ พูดจบ ดวงตาหงก็เอ่อคลอด้วยหยาดน้ำตา ชำเลืองมองเขาอย่างร้อนใจแวบหนึ่ง แล้วรีบก้มหน้าลงอย่างรวดเร็ว เอ่ยเสียงต่ำ ฝ่าบาทกอดหม่อมฉันฝึกเขียนอักษร หม่อมฉันรู้สึกสุขใจยิ่งนัก ยากที่จะต้านทานความเย้ายวน ยามอยู่ใกล้ชิดกับฝ่าบาทได้จริงๆ จึงปิดบังความจริงเอาไว้ ขอฝ่าบาทพระราชทานอภัยด้วยเพคะ วาจานี้น่าผะอืดผะอม จนตัวนางเองแทบจะสำรอกออกมา
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ